ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่า จะพาทุกคน มาดู ดอกพลับพลึงสีชมพูนะคะ ไปชมกันค่ะ หลังจากฤดูฝนผ่านไป ต้นพลับพลึงต้นนี้กำลังออกดอกค่ะ เป็นการออกดอกครั้งแรกของต้นพลับพลึงสีชมพูที่บ้านนะคะ ต้นพลับพลึงขึ้นได้ดีในพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นค่อนข้างสูงค่ะ เช่นริมคลอง หนองบึง ต้นพลับพลึงจะได้รับความชื้นจากธรรมชาติค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมตลอดวัน โดยเฉพาะเวลาพลบค่ำกลิ่นจะหอมรุนแรงค่ะ ต้นพลับพลึงโดยทั่วไปนั้นนะคะ จะชอบที่ชื้นแฉะ เป็นพืชที่ต้องการน้ำสูง แต่ต้นนี้อยู่ที่แห้งแล้งค่ะ ยังไม่ได้ย้ายต้นนะคะ คิดว่าจะวางไว้ชั่วคราวค่ะ วางไว้จนลืมน้องนะคะ จนน้องออกดอกค่ะ แต่เขาก็ออกดอกมาได้อย่างสวยงามนะคะ พลับพลึงสีชมพูนี้ บางคนเรียกว่าพลับพลึงแดงค่ะ เวลาออกดอก เป็นช่อใหญ่ค่ะ กลีบดอกมีหกกลีบ เมื่อเวลาบาน ดอกจะบานเข้าหาก้านดอกนะคะ เกสรยื่นออกมาจากกลางดอกค่ะ ด้านบนดอกจะเป็นสีม่วงหรือสีชมพูเข้มค่ะ กลางดอกเป็นสีค่อนข้างแดง มีกลิ่นหอมนะคะ ออกดอกเป็นช่อใหญ่ค่ะ ต้นพลับพลึงขยายพันธุ์ได้โดยการแยกหน่อนะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่มีหน่อออกมาค่ะ ต้นพลับพลึงต้นนี้นะคะ ย่าย่าบอกไว้เลยว่า ลืมน้องไว้ค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูบริเวณที่น้องอยู่นะคะ ว่าแห้งแล้ง แต่เขาก็ยังออกดอกมาให้เราได้ชื่นชมค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ถังดำ ที่ถังดำนี้คือ ถังปุ๋ยพืชสดนะคะ ซึ่งวางอยู่ใต้ต้นมะกรูดค่ะ นี่อยู่ริมรั้วนะคะ มีต้นมะกรูดต้นใหญ่เลย นี่คือถังปุ๋ยพืชสดนะคะ เราไว้เท พืชผักผลไม้ที่เป็นเศษอาหารนะคะ ซึ่งต้นพลับพลึงอาจจะได้รับปุ๋ยจากส่วนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องหาเวลาย้ายน้องเขาไปอยู่ในที่เหมาะสมกว่านี้ค่ะ เพราะเขาออกดอกแล้ว เราต้องดูแลเขา ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ รู้สึกผิดเหมือนกันนะคะ อ่า ตรงนี้จะเห็นว่ามีพืชผักสวนครัวนะคะ ขอแซมพืชผักสวนครัวนิดหน่อยค่ะ นี่เป็นต้นชะพลูค่ะ ที่เขาจะมีไหลของเขานะคะ ไหลหรือว่าเป็นเลื้อยอยู่ในดินนะคะ เขาก็เลื้อยมาขึ้นอยู่ใต้ต้นมะกรูดนะคะ ก็ใบจะสวยงามมากค่ะ ไม่ใส่คอเลยนะคะ นี่ขนาดเราดูแลไม่เต็มที่นะคะ น้องยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมอบอวนเข้าจมูกเลยค่ะ หอมจริงๆค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะ นี่เช้านะคะ เช้าแล้ว เก้าโมงกว่าแล้ว ยังหอมอยู่เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดกลิ่นหอมเลยค่ะ ใครชอบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมทั้งวันทั้งคืน อย่าลืมปลูกไว้สักต้นนะคะ หอมมากจริงๆค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย